ไฟเนี่ยมันส่องได้ไกลกี่เมตรนะครับ ผมก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเลยดีกว่า ชิบหาย ผิดฝั่ง <laughs> ไถผิดฝั่งไอ้เหี้ย โอเคครับ ตอนนี้เรา สลับโคมเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาใส่เป็นตัวโปรเจคเตอร์ขนาดเลนส์ 2.5 นิ้วนะครับ BM Style นะครับ BM Style มีเลนส์นะครับ มีวงแหวนนะครับ มีชุดซีนอนเลย อยู่ที่ 3,900 บาทนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เรื่องของความสว่างนะครับ ใช้เครื่อง 2 เครื่องนั้นนะวัดเลยนะครับ ที่ระยะเท่าเดิมนะ 10 เมตรนะ ไป อาจจะเห็นความสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าผมถอดกันชนออกนะ ปกติมันต้องใส่กันชนแล้วก็จะมีน็อตยึดทุกอย่างนะครับ แสงมันจะไม่มีอย่างนี้นะ แต่ว่าวันนี้ผมทำมา test ผมใส่กันชนแล้วก็มาถอดเข้าออกมันไม่สะดวกนะครับ อันนี้เรามาจับให้ดูแล้วเนาะ นะครับ อันนี้ระยะ 10 เมตรนะครับ วัดได้อยู่มัน 400 กว่านะครับ 440 460 ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่ถึง 500 นะ จากความไกล 10 เมตรนะครับ คุณจะเห็นนะครับว่า แสงมันจะไม่ ฟุ้งเข้าในระดับสายตาของผมนะ ตอนแรกที่เราใช้เป็นฮาโลเจนนะครับ กับไอตัวหลอด LED อ่ะจะเห็นถึงความฟุ้งนะฮะ แล้วมันจะเข้าตาเลยนะฮะ แต่ว่านี่มันอยู่ในระดับเขาเรียกว่าระดับเอวดีกว่านะครับ ตรงที่รถจอดอยู่กับตรงเนี้ย ตรงนี้มันต่ำกว่านะครับ มันต่ำกว่านะครับ ทีนี้เราไปดูว่า ความร้อนอ่ะของตัว ซีนอนที่มันอยู่กับเลนส์โปรเจคเตอร์เนี่ย มันจะความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ในระดับประมาณ 100 องศานะครับ 100 องศา ถามว่าโอเคมันร้อนไหมมันก็ร้อนนั่นแหละ แต่ว่ามันร้อนน้อยกว่าไอตัวที่เป็นหลอดฮาโลเจนตอนแรกนะครับ แต่ว่า LED อ่ะโอเคยอมรับว่ามันร้อนน้อยกว่านะฮะ แต่ว่าไอ้55 วัตต์ที่มันมากับรถเนี่ยมันเป็น100 องศาอยู่แล้วนะครับ ร้อนมากนะครับ มีหลายคนกังวลใจว่าติดโปรเจคเตอร์ไปแล้วเนี่ยโคมมันจะไหม้หรือละลายหรือเปล่าอะไรนะฮะ อันนี้ไม่มีเหตุการณ์พวกนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่า ไอตัวหลอดเดิมเนี่ยยังร้อนกว่านะ มันก็ยังทนไหวนะไอตัวโคมของเราเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใส่ตัวโปรเจคเตอร์เลนส์กับซีนอนเข้าไปไม่มีปัญหาแน่นอน เจ้าที่เลื่อนรถไปอยู่ตรงนั้นดูแล้วก็ยิงมาสุดทางเลย ครับ ตอนนี้เรายังมาอยู่กับตัวโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาด 2.5 นิ้วอยู่นะครับ ตอนนี้เราจอดรถจุดกึ่งกลางแล้วนะฮะ ทีเนี้ย มีลูกค้าถามว่าไฟเนี่ยมันส่องได้ไกลกี่เมตรนะครับ ผมก็บอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเลยดีกว่านะฮะ ไป โอ้ยเหนื่อย ชิบหาย ผิดฝั่ง <laughs> ไถผิดฝั่งเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปใหม่นะเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ อันนี้เท่าไหร่วะ65
65ครับ
65 เมตร
65 เมตร
ยังไม่ถึง100 เมตรนะ แต่ ลองดูนู้นก่อน นะครับแสงไฟอ่ะมันเลยจุด ไอ้
ต้นกล้วย
แท่นปูนที่เมื่อกี้เราไปอยู่นะฮะ แสดงว่า ความไกลเนี่ย มันเกินกว่า100 เมตรแน่นอนนะครับเกินกว่า100 เมตรแน่นอน
curve เลยครับ
นี่ไกลมากนะ
curve ด้วย
นี่คือเปิดไฟต่ำนะอันนี้เราปิดไฟก่อนนะครับเปิดไฟวงแหวนเปิดไฟต่ำปุ๊บไปอย่างนี้เลยนะครับ ความสว่างนะครับรอไม่นานนะแป๊บเดียวมาแล้วนะครับแล้วก็เปิดไฟสูงนะครับ
นะครับเห็นบ้านเลยครับ
ไฟสูงคันนี้ มันจะมีไฟสูงเดิมด้วยนะครับทีนี้ลูกค้าจะมีไฟสูง4 ดวงเลยนะครับ ปึ๊บจะเห็นไหมครับขึ้นไปข้างบนนู้นเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูความกว้างดีกว่าเรามาวัดความกว้างกันบ้างดีกว่า ความกว้างของตัวเลน 2.5 นี้มันกว้างกี่เมตรนะครับลองวิ่งเลย ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง
สุดเงานะครับสุดเงา
16 เมตร
ความกว้าง16 เมตร
ความไกลเป็นร้อยนะ
ครับ
แสดงว่ารถ 2-3 เลนน่ะ ส่องได้อยู่แล้วนะครับส่องได้อยู่แล้วนะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปใส่เป็นโปรเจคเตอร์รุ่นอื่นแล้วก็มา test ต่อนะฮะ